สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Stage I want to do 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 นะคะวันนี้อยู่กับกุ้งกิ้งค่ะ
โอเค
Personal Trainer จาก Stage เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้ค่ะเรามีแขกรับเชิญค่ะทั้งหมด สอง ท่านนะคะ เดี๋ยวให้แขกรับเชิญท่านแรกแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อแจ็คนะครับ เป็น Personal Trainer จาก STAGE Find The Real U ครับ
ค่ะแล้วสมาแล้วอีกท่านหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะมดนะคะเป็น Personal Trainer นะคะจาก STAGE Find The Real U ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะอยู่กับพวกเรา สาม คนค่ะ สำหรับในช่วงที่แล้วนะคะ เราได้แนะนำการออกกำลังกายสำหรับสาวๆไป วันนี้เราจะมาเอาใจสำหรับสาย endurance sport อย่างพี่แจ็คนะคะ แล้วก็สาย dancing แบบพี่มดนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้สองท่านนะคะ มาแนะนำในช่วง work from home แบบนี้นะคะ ออกกำลังกายที่บ้านอย่างไรได้บ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคือสนามปิดหมดเลยฟิตเนสก็ปิดเนาะเดี๋ยวเรามาทางด้านสาย
ใช่
endurance sport อย่างพี่แจ็คเลยค่ะ เดี๋ยวมีคำแนะนำอะไรให้กับสมาชิกข้างบ้าน
โอเคครับ
บ้างคะ
วันนี้ผมก็เตรียมมาหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับสำหรับ่
แน
ออกกำลังกายที่บ้านนะครับว่าเราเป็นนักกีฬาเนี่ยเราจะออกกำลังกายยังไงนะครับ ก็แอปพลิเคชันตัวตัวนี้ก็คือ Nike Training Club นะครับ ก็เหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับคนที่เริ่มต้นหรือว่าจะเป็นนักกีฬา intermediate หรือว่าจะไปถึง Advanced นะครับผม ก็ในแอปพลิเคชันนี้นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ Athlete Workout นะครับ ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนะครับ Core Strength นะครับ หรือว่าจะเป็น Runner Strength and Balance นะครับ ซึ่งเราสามารถทำตามได้ที่บ้านเลยนะครับ ซึ่งแต่ละโปรแกรมนะครับก็จะใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับผม
อ่าปกติเนี่ยพี่แจ็คคือตอนอยู่บ้านเนี่ยคือออกกำลังกายประมาณกี่วันต่อสัปดาห์คะ
อ่า ก็ถ้าช่วงนี้เราไม่สามารถซ้อมกีฬาข้างนอก
อืม
ได้นะครับ ผมก็จะแบ่งเป็นประมาณ สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์
อ๋อ
นะครับ ซึ่งโปรแกรมจะไม่เหมือนกัน
ก็คือ ใช่
อ่า บางวันอาจจะเป็น core strength บางวันอาจจะเป็น drill ที่บ้านอย่างนี้ก็ได้ครับ drill สำหรับเตรียมความความพร้อมนะครับของกล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้ครับผม
อ๋อ ก็นี่ค่ะก็คือจะเป็นในส่วนของ endurance sport นะคะ เดี๋ยวเรามาทางด้านสายแดนบ้างค่ะพี่มด คือเราเนี่ยเป็นครูสอนเต้นอยู่แล้วในช่วง
อืม
work from home เนี่ยคือหนึ่งคือเราต้องไม่ขาด skill ในการเต้น พี่มดมีวิธีการแนะนำให้กับสมาชิกทางบ้านอย่างไรบ้างคะ
อืมอ่ะสำหรับวันนี้นะคะมดก็จะเป็นในส่วนของยูทูบเบอร์นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอันนี้จะเป็น Sunny Funny Fitness นะคะ ก็คือจะเป็นเอ่อของคุณครูต่างประเทศเนาะมันก็จะมีว่าของเราอยากจะเป็นโปรแกรมเอ่อโปรแกรมอะไรนะคะ ก็จะมีแบบว่า Dance Diet อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบเยอะมากเลย ก็จะมีแบบ สาม นาทีนะคะ เป็น short time หรือว่าเป็น long time ก็จะมีจนถึงประมาณ สี่สิบ นาทีเลยนะคะ อย่างอันนี้นะคะอ่ามดเปิดให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ในส่วนแบบของ Dance Diet นะคะก็คือจะแบบสำหรับแบบสายที่อยากจะเต้นแล้วก็แบบเป็นแบบแดนซ์แบบมันๆอะไรเงี้ยก็ไม่แพ้จากที่เราสอนเลยนะคะก็จะมีแบบว่าเป็นเหมือนซุมบ้าอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นแบบฟรีสไตล์ง่ายๆนะคะ
อืม อืมใครก็
นี่คือเราเปิดเปิดเพลงปุ๊บแล้วก็เต้นได้เลย
ใช่ค่ะคือเราเต้น
ใช่ค่ะหรือ
อ๋อ
ตามคลิปได้เลย
หรือพี่แจ๊คอยากจะลองเปลี่ยนจากสาย endurance sport มาสาย dancing ไหมคะ
เอ่อมันก็เออ
<laughs>
เผื่อจะเป็นการเปิดโลกใบใหม่ในโลกที่ฉันไม่เคยไปมาก่อน
พี่พี่พี่รู้สึกว่ามันขัดขัดยังไงไม่รู้นะ
<laughs> หรือว่าต้องมีแสงสีคะพี่แจ๊คถึงจะเต้นได้นะคะ
อ่าโอเค
โอเค สุดท้ายแล้วนะคะเอ่อเดี๋ยวให้พี่แจ็คนะคะ Endurance Sport นะคะ ฝากเอ่อถึงอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อย
อ่าก็ช่วงนี้นะครับเป็น work from home หรือว่าเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเราก็ไม่ไม่สามารถไปออกกำลังกายข้างนอกได้ก็จะมีเจ้าตัว Nike นะครับ Training Club นะครับเป็นตัวช่วยในการออกกำลังกายที่บ้านนะครับผมอ่า
อ่าโอเค แล้วพี่มดล่ะคะ
ก็ในส่วนของมดนะคะมดก็อยากจะฝากให้สมาชิกทุกท่านนะคะหรือว่าทุกๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะอยากจะให้ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะแล้วก็พยายามออกกำลังกายอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดีเลยแต่ว่าอย่าหยุดออกกำลังกายนะคะเพราะว่าการที่เราแข็งแรงเนาะจะทำให้ภูมิต้านทานเราดีเยี่ยมมากๆเลย
อืม โอเค ก็เดี๋ยวฝากนะคะ ก็สมาชิกท่านใดนะคะที่มีแอปพลิเคชันอะไรเจ๋งๆนะคะ มาแนะนำพวกเราก็สามารถเขียนคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างโพสต์นี้ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเอ่อโพสต์ของท่านใดถูกใจคณะกรรมการ เดี๋ยวเราจะมีค่ะของขวัญนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ
อ่า
ไปฝากถึงท่านเลยนะคะ
ครับ
อ่ะก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
Stage Iwanttodo
ดูดูดู